เคยเป็นไหมคะสิวผดสิวอักเสบเอามือลูบทีนี่คือแบบสยองอะค่ะ เชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นสิวแบบนั้นหรอกค่ะ มายเองก็ไม่อยากเป็นเหมือนกัน ยิ่งช่วงโควิดแบบไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้นะคะ การใส่แมสอันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นตัวเร่งในการทำให้สิวของเราอักเสบแล้วก็เห่อขึ้นเต็มหน้าค่ะ ยิ่งช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า บวกกับฮอร์โมนวัยรุ่นของเราด้วยนะคะ คือแบบไม่มีที่จะขึ้นทั้งแสบทั้งเจ็บหมดเลยค่ะ ครีมหรือเซรั่มอะไรที่ใครเขาบอกว่าดีสารพัดนะคะ มายลองมาหมดทุกตัวแล้วค่ะ แต่ว่าบางตัวค่ะ มันก็จะมีสารสเตียรอยด์คือทำให้เราแบบหน้าบางลง ยิ่งเป็นสิวขึ้นหนักกว่าเดิมเห่อขึ้นมากกว่าเดิมอีกค่ะ คือมันทำให้เราเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ คือตัวเราเองอ่ะยังไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเลยค่ะ ส่องกระจกแต่ละทีก็คือแบบอยากร้องไห้อ่ะ คือมันเละไปหมดเลยค่ะ แล้วไมค์ก็มาเจอไอเทมลับดีๆค่ะ ที่ช่วยกู้วิกฤตหน้าเยินๆของไมค์ได้นะคะ นั่นก็คือ YanheePremiumSerum ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ คือตอนแรกที่ไมค์กล้าตัดสินใจใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ เพราะว่าไมค์รู้สึกอุ่นใจมากเลยค่ะ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาของเราตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะถามอะไรไปนะคะ เขาก็จะตอบทุกๆคำถามของเราเลยค่ะ ตั้งแต่ไมค์ใช้ YanheeSerum ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ สิวผดของเราอะค่ะ ก็ค่อยๆเริ่มหายไป แล้วก็สิวอักเสบก็คือเริ่มลดลงค่ะ ปกติแล้วนะคะ ไมค์จะทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ แต่ว่าหลังจากที่สิวไมค์หายแล้วก็หน้าดีขึ้นนะคะ ไมค์ก็ไม่กล้าเปลี่ยนใจเอาหน้าไปเสี่ยงกับครีมตัวอื่นเลยค่ะ ไมค์ยังรู้สึกว่าเซรั่มตัวนี้ทำให้ผิวหน้าไมค์เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ขนาดที่ไมค์เนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไมค์ยังติดใจเซรั่มขวดนี้เลยค่ะ ไมค์เชื่อว่าเซรั่มขวดนี้ตอบโจทย์ทุกๆปัญหาผิวเลยค่ะ